จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้สาวเมืองศรีอยากเอาบรรยากาศนะคะ อากาศติดลบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ อ่ะ ไม่ได้อีก ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ น้ำต้องตั้งแบบนี้ ขอโทษทีนะคะ ผู้ใดอยู่ก็เข้ามาทักทายนะคะ แล้วก็จะพาอัปเดตเนาะจ้าเพื่อนๆ ทำเอสเปรสโซ่นะคะ ทั้งมือหนึ่งจับกล่องแล้วก็เอาเอสเปรสโซ่มาดื่มนะคะ จะพาเพื่อนๆไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะเอากล้องหลังให้ดูนะคะ ว่าติดลบเนาะจ้ะเนาะ เป็นน้ำแข็งนะคะ สงสารต้นผักนะคะเพื่อนๆ บอกให้แฟนเพิ่นมาเอาใบมะกรูดเนาะจ้ะเนาะ ดูนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเอากล้องหลังด้วยจ้ะเพื่อนๆ แล้วน้ำก็เฮ็ดเอสเปรสโซ่กับไอ้ยาคูลท์เนาะจ้ะเนาะ ไลฟ์สดพูดคุยเนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศ พาเบิงสวนผักนะคะว่า เป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ ผู้ใดเข้ามาก็เข้ามาทักทายกันนะคะ สงสารนะคะ เมื่อกี้บอกแฟนแล้วว่า ให้เพิ่นมาเก็บ <laughs> โอ้ย ลูกแม่ ขอโทษนะ เล่ายุงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แฟนน้ำเพิ่นยุ่ง ปู่กับย่าเล่า คือน้ำเคยบอกนะคะว่า น้ำอยู่กับปู่กับย่าเนาะจ้ะนะ ลาวก็เฒ่าแล้วนะคะ ต้นใบมะกรูดน้ำสิรอดบ่จ้าบัดนี้ เพื่อนๆ <laughs> ขอความช่วยเหลือด้วยจ้ะ ผู้ใดอยู่ก็เข้ามาทักทายกันเด้อจ้ะเด้อ เสียงดังบ่ดังกะเขียนบอกได้นะคะ ไลฟ์สดพูดคุยเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย ล็อกดาวน์ก็ล็อกนะคะ แต่น้ำพยายามสิบ่เขียนลงไปในหั้นเนาะค่ะเนาะ แต่จะเว้าพูดคุย แต่มีเพื่อนๆผู้ใดเข้ามาอยากถาม อยากก็ถามได้เด้อจ้ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ ในน้ำพาเบิงในสวนนะคะ นี่ค่ะ พริก แล้วน้ำว่างๆ น้ำต้องมาตัดไปให้หมดแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อ๋อ เบิ่งนะคะ จ้ะ ผู้ใดอยู่ก็เข้ามานะคะเพื่อนๆ เข้ามาทักมาทายกันเนาะจ้ะเนาะ อยากเอาบรรยากาศนะคะ วันนี้ติดลบนะคะเพื่อนๆ เป็นเกล็ดน้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยจะเอาผักที่สาวเมืองศรีปลูกไว้ว่าเป็นจั่งใดนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ ผู้ใดอยู่กับเขามาทักทายกันนะคะ ไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำดื่มกาแฟไปแล้วนะคะ แต่ว่าเฮ็ดเอสเปรสโซ่มาดื่มนะคะ อุ่นๆในจักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะพาไปหลังบ้านนะคะ เพื่อนๆ ไปเบิ่งเกล็ดน้ำแข็งนะคะเนาะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ อายฮวนๆ อยู่จ้ะ นี่ค่ะ เพิ่มพลังนะคะ ยาคูลท์บ้านเรานะคะ เหมือนบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดอยู่ มีไผอยู่แน่จ้า มาทักทายกันนะคะ เดี๋ยวจะพาดูน้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะ แก้วที่สองนะคะ กาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ ไปจ้ะ เราไปทัวร์สวนหลังบ้านนะคะ เอาไอ้ นี่ค่ะ ดูจ้ะเพื่อนๆ เป็นน้ำแข็งนะคะ วันนี้นี่ค่ะ หนาวนะคะ สงสารต้นกล้วย สงสารต้นไม้นะคะ บวกเพิ่นกับสงสารจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไผอยู่กับเขามาทักทายนะคะ จ้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะน้องโชค ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ทางอิสราเอลเป็นไงบ้างเนาะน้องโชค มื้อนี้เยอรมนีหนาวจ้า พี่เลยเอาบรรยากาศนะคะ ปลูกต้นไม้ สงสารต้นกล้วยนะคะ นี่จ้ะ ใครอยู่ก็เข้ามาทักทายกันเด้อจ้าเด้อ เมื่อกี้ไปเบิ่งต้นบักกูดนะคะ แฟนเพิ่นยังบ่ทันได้เอาเข้า Winter Garden เนาะจ้ะเนาะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ มีแสงแดดนิดๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเห็นบรรยากาศสวยงามนะคะ อยากให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้เห็นเนาะจ้ะเนาะ จะไปช้าๆ นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเด้อน้องโชค ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาทักทายบักหล่า อันนี้เป็นต้นกล้วยที่สาวเมืองศรีปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าน้องโชค สู้ๆ เด้อล่ะ สู้ๆ นะคะ พี่เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนค่ะ อันนี้เป็นต้นลูกพลัมนะคะ ลูกพรุนเนาะจ้ะ หน้าหนาวมากก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใบเพิ่นร่วงนะคะ อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เช่นกันจ้ะ นี่นะคะ บ้านก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆเพิ่นว่า เออ บ้านสาวเมืองศรีเป็นจั่งใด อยู่จั่งใด น้ำก็จะมาถ่ายทอดไลฟ์สดพูดคุยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ ก็ให้เบิ่ง น้ำก็จะอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ข้างบนนี้ค่ะ บ้านสาวเมืองศรีอยู่นะคะ ข้างบนเนาะค่ะเนาะ ส่วนข้างล่างนี่อยู่ปู่กับย่านะคะ อยู่กับคนเฒ่าจะดูแลคนแก่ ดูแลปู่กับย่านะคะ บ่มีลูก แต่ว่ากะไปไสมาไสกะยากนะคะ อุ้ย เพื่อนๆ เห็ดจ้ะ เห็ด เห็ดเกิดในสวนจ้ะ ไปรอเก็บแต่เห็ดทางป่า บ่ได้เบิ่งอันเห็ดบ้านเจ้าของจ้ะ นี่จ้ะ แต่ไม่รู้นะคะว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ โอ้ สวยมากเลย เดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศก็ติดลบ มื้อนี้ติดลบอยู่ 1 องศานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำจะต้องไปเบิ่งในเทมเพอเจอร์จ้ะ แฟนเราไปทำความสะอาด เอ้ย เราไปทำแผลให้ย่าอยู่จ้ะ ถามเพิ่น อุ้ย เห็ดเต็มเลยค่ะ อุ้ย เพื่อนๆ น้ำบ่ได้เบิ่งอัน ไม่เป็นไรนะ ใส่ถุงมือ เพราะว่าอยู่บ้านจะไปล้างมือ โอ้ บ่แม่นจ้ะ เบิ่งไปเบิ่งมาคือเห็ดแตรสีทองนะคะ แต่ไม่ใช่มั้ง เพราะว่าขาเพิ่นบ่เหลืองนะคะ หรือว่าเพิ่นโดนน้ำแข็ง น้ำก็บ่ฮู้นะคะ วาย <laughs> มีน้ำข้างนอกอยู่ค่ะ สวัสดีเด้อจ้ะ ผู้ใดอยู่กับเขามาทักทายนะคะ อากาศติดลบนะคะ เป็นน้ำแข็งจ้ะ แล้วก็น้ำบัดนาวนะคะเนาะ ล็อกดาวน์รอบที่ 2 นะคะ อยู่นี่นะคะ หนักหนาสาหัสนะคะ อันนี้เป็นต้นไผ่ที่น้ำปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ เป็นไผ่ที่นี่แหละค่ะ แต่เลี้ยงเพิ่นไว้ เอาลำต้นเพิ่นเฮ็ดค้างนะคะ เฮ็ดค้างปลูกผักนะคะ ใช้ประโยชน์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ หน่อเพิ่นจะน้อยๆจ้ะ จ้า <laughs> ไม่เป็นไรเด้อ น้องโชคเฮ็ดมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าถ้าหนาวมาแล้วจะเป็นจั่งใดนะคะ ทั้งหนาวทั้งล็อกดาวน์นะคะ ไปหันมานี่ โอ้ย อันนี้เป็นแต่ว่าน้ำตัดไปแล้วล่ะจ้ะ ตัดเอาไปทำเป็น ไปผัดเนาะจ้ะเนาะ เอาไปผัด ผัดเนื้อจั่งซี้นะคะ ผัดใส่เนื้อให้แฟนมันกินนะคะ ตัด อภัยเด้อค่ะเด้อ ย่างกลับคืนมาใกล้ๆบ้านนะคะ นี่แหละค่ะเหตุผลหนึ่งที่เข้าไปป่าอยากไลฟ์สดให้เพื่อนๆเห็นนะคะ การเก็บเห็ดแต่ว่า Nam บ่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ Nam ใช้เน็ตอยู่ในบ้านค่ะ ก็จะมาตอบคำถามเลยเนาะจ้ะเนาะ ไลฟ์ได้แต่อยู่ในบ้านนะคะ แต่ว่ามื้อข้างหน้าถ้าเบิ่งก่อนค่ะ ถ้าเป็นไปได้ Nam อาจจะ เปลี่ยนโทรศัพท์นะคะ เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วอาจจะใช้แบบ รายเดือน ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ใช้แบบรายเดือนจ่ายรวมกับอินเทอร์เน็ตนะคะ เบิ่งก่อนนะคะ เบิ่งสถานการณ์ก่อนนะคะว่า คลิปวิดีโอไปได้ดีบ่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าไปบ่ได้ดีก็ เอาคือเก่านี่ล่ะค่ะ ถ่ายคลิปแล้วก็จั่งมาลงเอานะคะ แล้วก็ไลฟ์สดก็จะเป็นการ ไลฟ์อยู่บ้านดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นต้น เชอร์รี่นะคะ ต้นเชอร์รี่พันธุ์นี้ค่ะ พันธุ์หวานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวประมาณมกรา กุมภา มีนา เมษานี่เพิ่นก็จะผลิดอกนะคะ ใบร่วงหมดเพิ่นก็จะผลิดอกก็งามอีกจั่งหนึ่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งอาร์ตนะคะเพื่อนๆ เอาบรรยากาศ หิมะยังไม่ตกนะคะ แต่หนาวเย็นเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เบิ่งจ้ะ เย็นบ่เย็นเบิ่งนะคะ เกาะเป็นน้ำแข็งแล้ว ทางบ้านเฮาทางอิสราเอล ก็บ่เป็นหยังนะคะ น้องโชคเพิ่นเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่สะดวกพิมพ์ อากาศเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะน้องโชค อ้าว กลับมา <laughs> หนาวนะคะ <laughs> ใส่หมวก ใส่หมวกผ้าพันคอจ้ะ เพราะว่ามันเย็นนะคะ แต่ว่ากะอยากมาไลฟ์สดเนาะจ้ะเนาะ เห็นต้นกล้วยกับ ต้นผักนะคะ สงสารเบิ่งติล่ะค่ะกล้วย แต่กล้วยพันธุ์นี้เขาบอกว่ามันทน เป็นกล้วยอยู่นี่นะคะ ทน หิมะลงกะตาย เพิ่นตายแล้วยามหน้าซัมเมอร์มาเพิ่นก็จะผลิต้นผลิใบออกมานะคะ แต่ก็สงสารนะคะ แต่มันบ่มีหม่องไว้นะคะ ในบ้าน Winter Garden ก็เป็น ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีต้นพริกเป็นบางส่วนที่เก็บไปไว้นะคะ ถ้ามีหม่องไว้ขุดใส่กระถางแล้วยกไปไว้ใน Winter Garden ก็ได้นะคะ สงสารนางนะคะ ต้นกล้วยนี่ Nam ปลูกไว้เพราะว่าจะใส่ใบเพิ่นนะคะ ไว้ห่อข้าวต้มนะคะ เริ่มหนาวแล้วแม่นบ่คะน้องโชคจ้า โอ้ย บ่มีคน <laughs> บ่มีคนอยู่ บ่มีคนมาทักทายเลยจ้ะ เฮ้ย แต่บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ จะขอเปิดไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เอาบรรยากาศติดลบให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นน้ำแข็งนะ เบิ่งจ้ะ หน้าหนาวมากก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งหนาวทั้ง อันนี้เป็นดอกเห็ดนะคะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ หลังบ้านนะคะ แต่ว่าเห็ดนี่ก็บ่ฮู้นะคะ ว่าเป็นเห็ดที่กินได้บ่นะคะ เมื่อกี้เอามือจับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปล้างมือนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวถ้าแดดออกมาจักหน่อยนะคะ ถ้าแม่น้ำไปซื้อกับข้าวนะคะ สักพักจะเปิดไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะออกไปซื้อกับข้าวมาไว้ให้ปู่กับย่า แล้วก็ให้เจ้าของนะคะ จะพากลับไปเบิ่งต้นบักกูดนะคะ เมื่อกี้บอกแฟนลาวว่าให้เอาเข้าไป ปลูกโตใหญ่ซ่าๆ นะคะ ต้นไอ้มะเดื่อฝรั่งนี่ค่ะ หม่องนั้นเป็นต้นลูกพรุนนะคะ ที่ตัดเพิ่นออกหมดแล้วจ้ะ ตอนแรกแฟนเพิ่นจะตัดหมดเลย เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นตัดหน่อยๆ ก่อนนะคะ อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ จะเว้าสักระยะหนึ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆ อ๋อ เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็แต่งตัวออกไปหาซื้อกับข้าวจ้ะ มาไว้ให้ปู่กับย่าให้เจ้าของนะคะ <laughs> สวัสดีครับ มื้อนี้อารมณ์ดีนะคะ <laughs> เช็ดกระจกจ้ะ กระจกบ้านมันสูงมันใหญ่นะคะ สามีเพิ่นก็เป็นคนเช็ดเองจ้ะ ยังเช้าๆ อยู่จ้ะ ลาวยังอยู่ในชุดนอนอยู่นะคะ ส่วนน้ำเห็นอากาศเพิ่นติดลบเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมาไลฟ์สด หาเพื่อนคุยนะคะ แต่ก็บ่มีไผเข้ามาเว้ามาคุยก็บ่เป็นหยังนะคะ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ ดูสิคะ อากาศเย็นแล้วเพิ่นก็ยังอุตส่าห์ออกมาเรื่อยๆ อยู่นะคะ ประโยชน์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเอาไอ้ต้นอัน ไว้ลูกนี้ใหญ่ๆฉ่ำแล้วค่ะ แต่มือเมื่อกี้ไปจับเห็ดนะคะ ก็บ่ทันเก็บนะคะ เพราะว่าว่าจะไปล้างมือก่อนจ้ะ ว่าสิเข้าบ้านไปล้างมือก่อนนะคะ น้ำแข็งเกาะเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ปลูกอิหยัง ถ้าหนาวมา หน้าหนาวมาสงสารเพิ่นนะคะเพื่อนๆ หน้าหนาวมาจะสงสาร เอ้ย เบิ่งกอนั่นนะคะเพื่อนๆ ได้น้ำพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ ดกๆ จ้ะ ราสเบอร์รี่ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยจ้ะ นี่ นี่ค่ะ หนาวมาเพิ่นก็ยังอันนี้ออกมาอยู่นะคะ หวาย ขอโทษนะคะ เมื่อกี้เสียงเครื่องบินจ้ะเพื่อนๆ เสียงเครื่องบินมารับค่ะ มารับกลับเมืองไทย <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้าเด้อ กลับบ้านก็บ่ได้กลับหรอกค่ะ <laughs> อยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่ไปเรื่อยๆ จ้ะ ปู่กับย่าก็บ่ค่อยจะแข็งแรง นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะไปจั่งสิมาเก็บใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆ เด้อที่รับชมรับฟังนะคะ ผู้ใดมาให้กำลังใจก็กราบขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ผ่านวิกฤต ผ่านโรคภัยไข้เจ็บไปได้หลายๆ ทุกๆ ท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทองเนาะค่ะเนาะ มีแสงแดดออกมาแล้วเพิ่นก็จะเริ่มละลายออกไปนะคะ น้ำแข็งที่เกาะเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เอาไปไกลๆ เลยจ้ะ ปีนี้ถ้าเบิ่งนะคะ ว่าใบเพิ่นจะใหญ่บ่นะคะ โอ้ย สามีจ๋า กระถางใหญ่นะคะเพื่อนๆ ถ้ากระถางบ่ใหญ่น้ำยกเองแล้วจ้ะ ยกกระถางเข้าสวนยาม เอ้ย เข้าไปในวินเตอร์การ์เด้นยามใดปวดแอวนะคะ ต้องรอให้แฟนเพิ่นเป็นคนมายกนะคะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ มีหน่วยทุกปีนะคะเพื่อนๆ นั่นจ้ะหน่วยนะคะ หม่องที่เพิ่นจับเพิ่นออกดอกแล้วก็จับหน่วย Nam จะริใบเพิ่นออกหลายๆนะคะ เพื่อจะให้หน่วยเพิ่นใหญ่ พยายามแบบว่าอยากให้เพิ่นมีหน่วยอยู่จ้ะว่า ถ้ามีหน่วยใหญ่ๆว่าจะเอาหน่วยเพิ่นน่ะ เพาะพันธุ์อีกนะคะเพื่อนๆ เพาะพันธุ์ปลูกไว้หลายๆต้นแล้วก็ว่าจะแบ่งเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆกันนี่ค่ะ ผู้ใดเพิ่นอยากปลูกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราไปซื้อตามห้างนะคะ ประมาณ 49 ยูโรถึง 59 ยูโรนะคะ แต่ต้นขนาดสาวเมืองศรีเลี้ยงอยู่นี่ ถ้าขายก็ประมาณอยู่ที่ 80-90 ยูโรนะคะ ใบมะกรูด ต้น 49 39 29 นี่ จะต้นน้อยๆนะคะ ที่ Nam ซื้อมานี่ 49 ยูโรนะคะ มาเลี้ยงประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ ใบมะกรูดต้นนี้นะคะ ได้ขยายแบ่งปันนะคะ ผู้ใดเพื่อนๆผู้ใดมาหาสิ Nam ก็จะเก็บแบ่งเพิ่นเนาะจ้ะ มื้อนั้นเพื่อนมาจากริมบวก Nam ก็เก็บแบ่งไปให้เพิ่นนะคะ แล้วเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ คือมาเยี่ยมมาหากันจั่งซี้มากินข้าวกินหยังจั่งซี้ Nam ก็เก็บแบ่งให้หมู่นะคะ เพราะว่าอยากได้หน่วยเพิ่นเนาะจ้ะแฮ่งบ่ได้กลับบ้านแฮ่งแต่อัน นั่นจ้ะ นี่นะคะ เพิ่นมีหน่วยคุปีจ้ะแต่เพิ่นบ่ใหญ่บ่รู้ว่าจะเลี้ยงแบบใดนะคะ หน่วยเพิ่นจั่งจะใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่บ่ถิ่มกันเนาะจ้ะเนาะ เราอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ครอบครัวพี่ยูเนาะค่ะเนาะ ช่วยให้เรามีหมู่ได้เว้าได้คุยกันนะคะ Nam ก็มักนะคะ ถึงคลิปจะบ่ปังแต่ว่าก็จะพยายามเฮ็ดไปนะคะเนาะ เพื่อนๆก็แนะนำนู่นนี่นั่น Nam ก็พยายามอยู่นะคะ พยายามทำให้ดีที่สุดเนาะจ้ะเนาะ แต่นี่ก็คือไลฟ์สด เอาบรรยากาศเนาะค่ะเพื่อนๆให้เบิ่งนะคะว่า ติดลบเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะพาเขาไปเบิ่งสวนนะคะ พวกตะไคร่นะคะ Wintergarten อยู่ตรงนั้นนะคะบ่ใหญ่นะคะ แต่ก่อนน่ะจะปู่กับย่าเราจะเอาเก้าอี้ไปนั่งนะคะ ตอนนี้ Nam ยึดเป็นหม้องไว้ผักแล้วค่ะเพื่อนๆ เบิ่งพริกนะคะ อีแม่สงสารเด้จ้ะขอโทษนะลูกนะ เดี๋ยวจะมาตัดเด้อจ้ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มหนาวแล้วจ้าน้องโชคจ้า เพราะว่าพฤศจิกาแล้วเนาะ เบิ่งจ้ะ โอ้ยสงสารเด้มามีสงสารเด้ ของไทยนะคะ นี่ Nam ปลูกไว้เขาบอกว่ามันทนหนาว แต่ตัดไปหลายรอบแล้วค่ะ ไปเฮ็ดยำเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ย เบิ่งเป็นอีกหนึ่งอาร์ตนะคะเพื่อนๆ ดอกกุหลาบนะคะเนาะ <laughs> อันนี้เป็นลาเวนเดอร์นะคะ ตาซิตนเนาะจ้ะเนาะ สงสารจับใจเด้อจ้ะเด้อ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง จะเปิดตัวพูดคุยในบ้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะออกไปหาซื้อ อันนี้เป็นโรสแมรี่นะจ๊ะ หอมๆนะคะ น้องโชคก็จะฮู้จักอยู่เนาะจ้ะนี่ ทางอิสราเอลเพิ่นก็ปลูกเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้สามสี่ต้นนะคะ อยู่ไปทางหลังบ้าน เอ้ย อยู่ไปทางหลังหม่องปู่กับย่าลาวอยู่นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้บ้านเฮาจ้ะ ปลูกใส่กระถางว่าจะยกยังไม่ได้ยก หนาวมาแล้วจ้ะ เคยโพสต์ เอ้ย เคยอันนี้ลงนะคะ ดอกเซเลเตหรือดอกอีหยังเขาเอิ้น จำบ่ได้นะคะ บ่ค่อยได้เว้า ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเว้าผิดนะคะ